วางให้มองที่เรา ครับ พี่ขอเพลงที่มันมีออกมามีงู ขอเพลงที่มันมีงูออกมาพี่ ทำท่าให้ดูได้ไหมครับ อยากรู้ว่าท่านี้มันทำยังไงใครมี sample บ้างไหม อ่ะยืดเลย อ่ะเราพูดด้วยพี่ เพลงแล้วนะครับ
ขอเพลงที่มันมีงูออกมา
แล้วต้องทำท่ายังไงเหรอครับ อะไรนะ
ขอมีลุงอ่ะ
ไม่ มันเป็นอะไรที่ดังใช่ไหมครับตอนนี้ ทุกคนรู้จักไหมครับผมก็เพิ่งจะรู้จักวันนั้นนะครับผมก็ วันนั้นไปงานมาแล้วก็ต้องทำท่า แล้วเขาก็เลยแซวว่ามันเหมือนกับท่าไอ้ มีงู อยากแจกร่มอะครับพี่เอ๊ะ มันจะแจกไงได้ล่ะครับเพราะช่วงนี้ฝนตกหนักก็ มันแจก วันนี้ ใครที่ อะไรดีอะ อะไรดีอะพี่ นึกไม่ออกเลยครับ เอาถุงให้เขาด้วยดีกว่าครับ ครับผมเสียใจมากเลยมันไปไม่ได้เนี่ย เอาไปแล้วก็ กางมาดูคอนเสิร์ตผลิตโชคนะครับ เหลือแต่อันนี้เอาเปล่า อันนี้ก็ฝากแจกกันด้วยนะครับ แจกโอ้ฝากแจกเพื่อนๆฝากแจกเพื่อนๆเอาฝากโน่นๆหล่นคนละอันนะครับ ให้ใช่ไหมครับหรือให้เซ็นครับ ให้เลยขอบคุณครับ ทำไมอ่ะ เหมือนเหรอ ตอนเด็กๆหรือเปล่า อ๋อ พี่บอง อันนี้ทาน ทำเองเหรอครับ คุณป้าทำเองเหรอครับหมายถึงว่าป้าเนี่ยทำเองหรือคุณป้าทำเอง ขอบคุณครับ เฮ้ยเหมือนขนองเลย หน้าเหมือนขนองเลยขอบคุณครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย กล้วย โอ้ ใช่สินะเมืองเพชรเมืองขนมนี่นะ อ่ะ ครับผม ขอบคุณครับแฟนพวย เอ๊ อะไรเอ่ย เป็นขนมนะครับ ขนม ใครจะรับผิดชอบผลิตโชค ฝากเอาไปแจกด้วยไง มันไม่มีวิธีอยู่แล้ว ส่งมาเลย โอ้ ไปบีช พี่บอกแล้วเราจะได้ไปบีชกันไหมวันนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปไหนนะ มันมีบีชอะไรที่มันใกล้ๆตรงนี้บ้างไหมครับ ชะอำถือว่าใกล้ใช่ไหมครับ โอ้ยไฟน่ารักครับ ตัวไหนบอกเนี่ย บ้านติดทะเลเหรอ ฮะ ยังไม่ได้ของเลยเหรอครับ ทำยังไงอ่ะ เลย โอ้โห ขวาอย่างมั่นใจเลย ขอโทษนะครับต้องโยน แบ่งกันนะครับ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวพี่ เดี๋ยว อย่า ขอบคุณครับผม อ่ะ ขอโทษทีนะครับ หมดแล้ว ให้น้องก็ได้ครับพี่เขาไม่อยากได้ เอาเหรอ หมดละ เฮ้ย เสื้อบางบาง เปล่าหมายถึงว่าร้อนก็จะให้พี่ป๋องไปเก็บ เลยครับพี่ป๋อง ขอโทษครับ อ่ะเล่นอีกเหรอ หมวกไม่ได้ครับเพราะว่าเขาให้มาเหมือนกันนะครับ รองเท้าก็เขาให้มาเหมือนกัน
พี่บอกว่าพี่แอนไม่อยากได้ คือไม่ได้รับรู้ถึงความมีน้ำใจของเมีย
ขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> ทุกคนที่มากันในวันนี้นะครับ ก็ เมืองนี้นี่ของน่าทานเยอะแยะเลยนะครับแค่มาก็ได้กินหอมเยอะแยะเลยครับ Oh my god ให้ดีๆสิครับเกลี่ยให้เลย ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> มา เรามาช่วยร้องเพลงนี้พร้อมๆกันนะครับชอบมากๆเวลาที่ทุกคนร้องกันดังๆครับมา
ไม่มีใครรู้
แวันที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะ รักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำหวานเธอไปชวน ไปบีชกันดีกว่า เรียกร้อง ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใคร ได้ แต่ที่รู้ก็คือ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป ขอบคุณครับ โอ้ย น่าทานมาก แต่งตัวน่ารักมากเลยครับ โอ้ย ขอบคุณครับ Nobody knows me better ไม่เคยมี ก็ทำเจ็บหัวใจ คำที่ดีที่ซื้อช่วยฟ้าไป ก็ส่งไปให้กัน โอ้ ฉันที่ชวนฝัน แต่รักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม ทุกคนช่วยร้องหน่อยได้ไหมครับต้องการความช่วยเหลือ ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็ อยู่ที่ใจสองใจที่เติมใจให้กันต่อไป To the K ขอบคุณครับ P E C to the K P E C to the K P E C to the K to the K ฮะเป็นแค่คำหวานจะไม่ชวนฝันเติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร ว้าว ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมาใหม่ก็อยู่ที่ใจ Yeah, oh, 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 ooh. ไปบีชกันไหม